ใต้ห้องน้ำนะครับ เราควรแก้ไขยังไงนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาดูรายการรั่วซึมกันนะครับ รายการรั่วซึมนะครับที่เห็นกันอยู่เนี่ยเคสนี้จะเป็นเคสรั่วซึมจากตัวห้องน้ำชั้นบนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราตรวจพบจากกล้องสแกนนะครับ สแกนความชื้นนะครับ โดยเราเจอว่ามันซึมอยู่ใต้ฝ้านะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะมาพูดวันนี้ก็คือว่า เวลาเรารู้จุดรั่วซึมแล้ว เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเขารั่วซึมจากอะไรนะครับ วันนี้ก็ผมก็พามาดูใกล้ๆนะครับ โอเค ลักษณะที่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นรั่วซึมจากขอบพื้นนะครับ ไม่ใช่ตัวท่อเนาะเป็นรั่วซึมจากตัวขอบผนังนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะได้มั่นใจได้แล้วว่า การแก้ไขนะครับ ควรแก้ไขแบบว่ารื้อกระเบื้องและทากันซึมใหม่ แค่นี้นะครับเราก็สามารถ confirm ได้แล้วว่า เราแก้ไขถูกวิธี แก้ไขแบบถูกจุดเนาะเราจะได้ไม่แก้ไขหลายรอบด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเคสนี้ไว้นะครับรั่วซึมใต้ห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรระวังมากๆนะครับแน่นอนนะครับว่าเขาจะไม่แสดงผลในปี 2 ปีนะครับ แต่ว่าหากเกินกว่านั้นล่ะนะครับ บ้านอายุประมาณ 3 4 5 6 ปีนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะแสดงมาให้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ